พี่น้อง
ไม่ไม่ดี
ได้ กระถินมาแล้วก็ที่มาแกะมัน นี่ได้มาล่างแล้วเต็มหม้อเลย ตอนแรกว่าเนื้อหน่อยๆไม่ได้ไหลเลยเต็มหม้อเลยค่ะ เจอไหม
เจอ
เจอพรุ่งนี้ค่อยเอาวันนี้มันสว่างก่อนลูกมันมืดแล้ว เม็ดยังไง แกะใส่ถ้วย มองเห็นบ่ เห็นไหมกระถินบ่กินกับส้มตำ ได้หลายอยู่พี่น้อง ล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ มันต้องดูนี่ก็หน่อย เดินไปเดินมาไม่เคยดูว่า มีกระถิน มันแก่ด้วยไหม โอ้ย ง่วงนอนแล้ว ง่วงนอนแล้วค่ะ แกะกระถินแล้วเนาะ ยังไม่กินข้าวยังง่วงนอนแล้วนอนตะวันเหมือน ยังรีบนอนวันเนี้ยง่วง นั่งสิลูก นั่งเร็ว แกะกระถินช่วยยายก็ได้เร็ว
ไม่ใช่ไปเอา
อย่าล่างใดฮะโอ้ได้ได้แบบไปลูกไปในห้องเลยลูกเอามา
ขนม ใช่อะไรวะนมอะไรวะ
ไม่ใช่นมอะไรขนมขนมนี่นะเอามาเลยครับ
ขนม
ไว้นอกนี่ไม่ได้ลูกมดมันขึ้นนะยายก็เลยไปเก็บมดจะตามไปข้างในอีก โอ้ตัวจะเกะได้เนาะพี่น้อง ซื้อกินมันก็ดีอยู่แต่มันไม่ได้ไปตลาดแล้วล่ะต้นนี้มันใกล้ๆกันเลยเอามา แกะ เนี่ยเพิ่นขายถุงละ10 บาทถุงน้อยๆเลย ยาเพิ่นเถอะ <coughs> เพราะว่าแกะยาก
เนี่ย
<coughs> ขนมเลย
ขนม
<coughs> นั่งนี้ลูกมา นั่งนี้ครับ
มานั่ง
มาทางนี้มาทางนี้
นะ
นั่งนี้ เออนั่งนี้เลย เออ
ขนม
ครับนั่งเลยครับนั่นแหละ
คือแกะอะไรอ่ะ
เก็บกระถินหนูกินไปเลยหนูเลยไม่ต้องมายุ่งกับยาย เออกินมาเอากินไปเลยเอาแล้วขนมก็มีนะ
ฮะ
ข้าวโพดอะไรก็มี ข้าวโพดก็มีนะลูก
ไม่ใช่ หืม
ข้าวโพดอะไร
มีเหรอ มีใช่ไหม มี
เอามีมดมาอีกแล้วเนี่ย มดเออกินเลยลูกกินเลย
มด กัดแล้ว
หลานน้อยกินขนมเอาขนมมากิน
น้องกิน
เพิ่งไม่โซเรียกปอกได้แต่น้อยพี่น้องเอ้ย จะได้กิน โซจะได้กิน แต่ว่าเม็ดมันตรงดีเลย เม็ดตรงดีดี ได้แค่นี้ไม่ต้องเอาเยอะหรอกเดี๋ยวหิวข้าวแล้วกินข้าวก่อน เฮ้อ <coughs> มา ไออีกอ่ะ ไม่ได้ทีละอันดิ โอ้เม็ดดำๆมันก็มีเลยเม็ดดำๆพอ โอ้ โอ้ เอาพี่น้องเลยซ้ำนี่แหละ